สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้วิธีการเพาะเมล็ดมะละกอนะครับ ใส่ถุงดำนะครับทำยังไงนะครับ ให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องไร่ปลื้มนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ พร้อมแล้วเราก็จะมาดูวิธีการเพาะเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะฮะถุงดำที่เราได้กรอกดินมาแล้วนะฮะ กรอกดินแล้วมาเรียงเป็นแถวไว้อย่างนี้นะครับ สิ่งที่สองนะครับ ก็คือนี่นะ เมล็ดมะละกอนะฮะ ถ้าเราอยากให้อัตราการงอกที่ดีนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเมล็ดพันธุ์ดีแล้วนะครับ อัตราการงอกยังไงก็จะดีมากเลยนะครับพอได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมานำมาเทใส่ถ้วยนะครับ เพื่อเอาไว้เตรียมหยอดได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราก็ลืมบอกไปนะครับ ถุงที่เราเอามาเตรียมไว้นะครับ เราก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการหยอดนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเจาะหลุมหรือจิ้มหลุมนะครับ เราก็จะจิ้มหลุมนึงความลึกก็ประมาณสักประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็จะไม่จิ้มลึกมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราจิ้มจิ้มลึกมากเกินไปนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้งอกช้านะครับ นี่นะฮะ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการหยอดเลยนะครับ เราก็จะหยอดครั้งละ สี่ถึงห้า เมล็ดไปเลยนะครับก็จะหยอดครั้งละ สี่ถึงห้า เมล็ดนะครับ ในกรณีที่ใครเพาะไว้ปลูกเองนะครับ ก็ใส่แค่ สองสาม เมล็ดก็ได้นะครับ สองสาม เมล็ดก็เพียงพอนะครับ แต่อันนี้เราเอาไว้สำหรับเพาะกล้าขายนะครับ เพาะต้นขายก็ต้องใช้หลายๆหน่อย ใส่หลายๆเม็ดหน่อยพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการกลบหลุมนะครับ กลบหลุมให้แน่นๆนะครับ กบหลุมให้แน่นๆนะครับ พอกบหลุมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ รดน้ำให้ชุ่มๆอีกทีนะครับ คราวนี้เราก็จะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วอีกสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากแดดร้อนๆจัดๆมากๆนะครับ เราก็จะแนะนำให้กางสแลนด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นกล้ามะละกอนะครับ ไม่ฝ่อไว้ก่อนนะครับ แล้วเขาจะงอกดีนะครับ แต่ถ้าหาก เป็นฤดูช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนที่ชุกๆ อาจจะแดดจะไม่ร้อนมากก็ไม่ต้องกางสแลนก็ได้นะครับสแลนที่จะใช้นำมากางนะครับ เราก็จะใช้สแลน ขนาดความหนานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เทคนิคก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลอง นำไป ทดลองปลูกดูนะครับ ว่าจะได้งอกดีหรือเปล่า งอกดียังไงหรือไม่งอกยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์ถามผมก็ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้ม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ